สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาบอกสูตรนะครับ ที่เราทำอย่างไรนะครับแมลงถึงไม่รบกวนพืชผักอินทรีย์ของเรานะครับ เรามีสูตรที่บอกท่านผู้ชมไปแล้วนะครับแต่มีท่านผู้ชมหลายท่านนะครับถามมาอีกนะครับนี่คือสูตรเด็ดของเราครับเหล้าขาวนะครับ เราเหล้าขาว ใบสาบเสือใบสะเดานะครับหมักนะครับนี่สูตรนี้นะครับแล้วหมักทิ้งไว้1คืนแค่นั้นเองนะครับใบเสาใบสาบเสือใบยูคานะครับแล้วก็กรองแบบนี้นะครับ ใช้50 ซีซีต่อน้ำ10 ลิตรนะครับฉีดพ่นทุก3วันนะครับ ตายเรียบนะครับถ้าไม่ตายก็ไม่มารบกวนเลยพวกเพลี้ยพวกหนอนนะครับอีกสูตรนะครับก็สูตรหมัก1เดือนนะครับอีกสูตรนะครับนี่สูตรหมัก1เดือนนะครับ เราจะบอกขั้นตอนนะครับมาดูผลงานก่อนนะครับนี่ครับ เวลาเราปลูกนะครับ เราปลูกผักที่ เป็นอินทรีย์ท่านผู้ชมเราต้องหมั่นดูแลเอาใจใส่ให้ดีนะครับเพราะว่า วัสดุนะครับศัตรูพืชนะครับขออภัยครับ ศัตรูพืชนะครับ เยอะมากเราต้องพยายามนะครับดูแลเอาใจใส่ให้ดีเลยท่านผู้ชมเราต้องดูแลให้ดีนี่คือสูตรนะครับคือสูตรที่2นะครับ ยาฉุนนะครับ1กิโลกรัมนะครับ1กิโลกรัมแล้วก็ใบยูคา1กิโลกรัมเหมือนกันนะครับอย่างละ1กิโลกรัมทั้งนั้นนะครับ ใบสาบเสือ1กิโลกรัมใบสะเดา1กิโลกรัมนะครับ หมักไว้1เดือนนะครับสูตรนี้นะครับ ใช้ฉีดพ่นเหมือนกันนะครับสูตรนี้นะครับนี่เราทำประจำนะครับเนี่ยพืชผักของเราจะสวยงามนี่คือสูตรบำรุงนะครับสูตรรักษา ไม่ให้ ศัตรูพืชต่างๆนะครับพวกเพลี้ยพวกหนอนอะไรต่างๆนะครับนี่ถั่วนะครับถั่วนะครับเนี่ยถั่วพุ่มนะครับเห็นไหมครับดกมากท่านผู้ชมเห็นไหมครับถั่วพูก็ดกอย่างมากท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ไม่ว่าผักชนิดไหนนะครับ งามงามทุกอย่างถ้าเราดูแลอย่างดีแบบนี้ท่านผู้ชม ดูครับเห็นไหมครับแล้วก็ผักกินใบผักใบเขียวนะครับ ใช้ได้ทุกอย่างท่านผู้ชมครับใช้ได้ทุกอย่างเราต้องใช้ปริมาณพอดีนะครับ50 ซีซีต่อน้ำ10 ลิตรนะครับถ้าเป็นผักใบอ่อนๆต้อง20 ลิตรนะครับถ้าน้ำ20 ลิตร แล้วก็ น้ำหมักของเรานะครับไล่ วัชพืชศัตรูพืชขออภัยครับศัตรูพืชพวกนี้นะครับเราต้องใช้น้อยลงนะครับประมาณ20 ลิตรนะครับเต็มถังนะครับท่านผู้ชม นี่ครับที่เราปลูกนะครับเป็นสวนด้วยเป็นกระถางนะครับเราฉีดพ่นได้ทุกอย่างนะครับวันนี้ต้องลานะครับสวัสดีครับ